สวัสดีครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุทุกคน บ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศพี่น้องสวัสดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนพี่น้อง มาไฮ่มาสวนกับคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้ มาไฮ่มาสวนมาขุดมันถอนมันพี่น้อง พี่น้องพ้อกับคนส่องป่ากับยายเกดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
หวัดดีค่ะมาค่ะมื้อนี้สิพาขุดมันเด้อมื้อนี้
พาพี่พาน้องขุดมันพี่น้องมื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อชีวิตคนส่องป่ากับยายเกดเฮ็ดหยังแหน่ หลักๆก็สิเข้าไฮ่เข้าสวนนี่ล่ะพี่น้อง
มันหกแห้ง
งามแน่บ่แน่พี่น้องปลูกตามร่องมะม่วงหิมพานต์อีกฝั่งก็สิเป็นร่อง ส่วนมุมนี่ก็สิเป็นร่องมะม่วงหิมพานต์ อายุก็ประมาณปี2ปีแล้วล่ะพี่น้องเริ่มดอกละ พี่น้องตัดลำซอยกันก่อน ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่ามันคนส่องป่ากับยายเกดสิมีหัวบ่ เขาแต่ป่าหาแต่เห็ด หัวใหญ่คือกันแน่นอ
หัวใหญ่เลยเนาะ
ลุ้นนำกันพี่น้อง
เริ่มจับเนาะ
เห็นเราลำหนึ่ง
เออคันตัวใดมันอันนี้ค่อยเอา ไปขั้นง่าย
มันหลายอยู่ดอก
น่าจะว่ามันหลายเนาะ <laughs> บ่สิเอาบ่มีปลูกเลยเนาะ
อ้าวตัดลำเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เอาที่ละร่องที่ละแถว เก็บลำที่ตัดคัดเลือกไว้ทำพันธุ์พี่น้อง เป็นจังไดยายเกดเป็นตะไวบ่
แดดแท้
<laughs> พักเมื่อยก่อนพี่น้องตัดลำแล้วเก็บลำแล้ว
ใช่ได้ยังมีหอมหมกม่วงเฮ็ดบ่ได้นะ
ดีมีห่มม่วงห่มยาง พ่อหนาวก็หนาวคักพ่อแดดก็แดดคักเนาะ
แดดก็แดดก็โคตร
มาเบิ่งยายเกดลงมือแล้วพี่น้องบ้านนี้
<laughs>
หัวดีบ่ยายเกด
โอ้เขาทาอยู่ตัวเราพุ่น
โยกโชว์เบิ่ง อ้าวผ่านอยู่ผ่านอยู่
หัวบ่ใหญ่หังดกอยู่พี่น้อง
หัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันดกพี่น้อง พูนงัดก็เป็นตะง่ายคักพูน
บ่แกนพอเฮ็ดได้อยู่
มันเป็นดินทรายเนาะ เอารถขุดบ่ได้พี่น้องมันติดต้นมะม่วงมะม่วงกำลังดอก ม่วงหิมพานต์
โอ้งานแนวนี้ สำบายแล้วนี่ บ่ได้ดึงแห้งเลยนี่นั่นๆเห็นบ่
ขึ้นดีเนาะ
โอ้ย บ่ได้ทุกรูปแบบยายเกด
เหงายายเกดละเฮ็ดพี่น้องก็ได้นั่งห่มแน่
<laughs>
อุปกรณ์เล็กงัดพี่น้องนี่
งัดดีขนาด มันบ่แกน มองแกนกับหัวสั่นดิดๆคือกันแล้วเนาะ
หมองแกนงัดบ่เกินได้ขุดเอา ลองแถวนี้เป็นดินทรายมันงัดขึ้นง่ายอยู่หัวงามอยู่ตัวล่ะ
งามอยู่ดกอยู่เด้ เห็นว่าหาแต่เห็ดก็ดกอยู่
เด้อพี่น้อง หัวงามอยู่หัวงามอยู่ หัวดกอยู่ แต่ว่าหัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องมันเริ่มงำล่ะ
บ่ งามต้นมะม่วง
งำต้นมะม่วง พี่น้องงัดแล้วก็ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่ งัดแล้วก็ถอนเอาง่ายๆโอ้ยายเกดขยันคัก จับสั่นๆเอาหัวได้ขาดกระน้ำ
บ่ค่อยขาดเด้
บ่ค่อยขาดมันเป็นทราย
มันเป็นทราย
สู่ยายเกด
หัวมันก็บ่ยากนะ
บ่ได้ย่างหลายคือหาเห็ดดอก หัวงามอยู่ตัวล่ะ
งามงาม ผลมันดีโพดมันเลยหัวบ่ใหญ่
พูนหัวพี่น้อง หัวดีแห้ง
โอ้บ่ขาดเนาะ
บ่ขาดบ่ขาด ถอนง่ายอยู่ โอ้ดอกม่วง
โอ้บ่ได้น้ำหน้าจอกนี่ งามอยู่หัวบ่ใหญ่ของดก
งานยากที่ต้นมะม่วง อีกดอกมันหล่น
หล่นเลยดอก คันรถเขายังสิบ่ได้เลย
ถ้าเอารถเขาขุดนี่
บ่ได้
ดอกหล่นเบิด
นะ ขอเฮ็ดเห็นไปจังซี่ละ ไปเรื่อยๆ
สู้อยู่คันหัวแนวนี่ งัดง่ายแล้วนี่ก็สู้อยู่ ถ้าได้เอาบักจกฟันแป้งแป้งนั่น โอ้ย
ขุดหัวดอนเนาะ
ยอมเลยแนวนั้น บ่เว้ากันอีกต่างหากสองคนพี่น้อง
เฮ็ดไปเฮ็ดมันแล้วเว้ากันบ่ได้
มันเว้ากันบ่ได้ ถ้ามันแก่นน่ะ
โอเคเลยหัวมันขึ้น
เออ หัวดีอยู่พี่น้อง หัวดกอยู่ บ่ใหญ่แต่ว่าดก แล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนส่องป่ากับยายเกด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปสิละพี่น้อง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน หาเห็ดก็เก็บเห็ด พอได้อยู่ได้กิน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินไปสิละพี่น้องเอ้ย งานยากเนาะบัด ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พัก เร็วบ่ได้ เอาแบบสโลว์ไลฟ์นี่ละ ค่อยเป็นค่อยไป โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง พักเมื่อยก่อน แดดคักมื้อนี้ ใกล้แล้วแล้วล่ะพี่น้อง ร่องที่ไอ้ตัดลำไว้ เอาขึ้นเกือบเบิดแล้ว พากันเข้าฮ่มก่อนกับยายเกด บ่ไหว ฮ้อนแฮง
แต่มันบ่เท่า
หัวดีอยู่พี่น้อง ภาพนี่อยู่เลย ให้โตจับหัว
ถอดงามๆ โอ้ หัวดีเนาะ เงา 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 ใช่อยู่เงา
ฝนตกดีโพดเนาะ
ฝนมันดี
ฝนมาตกหลาเลยเน่า
มันกำลังงามเด้ ฝนมาละลาบัดนี้ตกเป็นเดือน
ถ้าบ่เน่านี่ อุ้ย หลายเด้หัวดก
โอ้ ดกติละ ฝนดีหลา
มีแต่หัวใหม่มัน
มันฝนคือหัวปีเนาะ บัดนี้มันมาเป็นเดือนหมดเลย
โอ้ เน่าเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีหลายปีนี่ ปีดีตอนหลา
ดีจนผลผลิตมันได้ มันเลยเสีย
อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอแต่ขึ้นบัดนี้ เอารถอีแต๊กมาขึ้นพี่น้อง ไปพักก่อนยายเกต ซ่อมแห้งเอารถมาขึ้นบัดนี้ มันก็หัวดีอยู่พี่น้องพุ้น หัวถือว่าใส่ได้อยู่ แต่มันหัวบ่ใหญ่ปานใด ดกอยู่
ดกเนาะ
ดกอยู่ บ่ใหญ่ก็ถือว่าดีอยู่ มันดก มันงำ งำต้นมะม่วง หัวก็ถือว่าดีอยู่พี่น้อง ผ่านอยู่หัวส่ำนี่ แต่ก่อนบ่ทันมีมะม่วง มะม่วงบ่ทันใหญ่ โอ้ย หัวดกคักพี่น้อง ทั้งดกทั้งใหญ่ แต่ตอนนี้มันก็ดกอยู่ แต่มันบ่ใหญ่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่าต้นมะม่วงมันเริ่มบังแสงพี่น้อง มันงำ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่างำมันล่ะ มันได้รับแสงบ่เพียงพอ มันเลยสร้างหัวบ่ดีปานใด แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ขึ้นก่อนพี่น้องบัดนี้ รถอีแตนมาขึ้นก่อน ยายเกตคอนมันเตรียมเอาขึ้นรถพี่น้องบัดนี้ อ้าว ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ ได้บ่เต็มรถปานใด มันเน่าหลายพี่น้อง มันเลยบ่ค่อยเต็มรถ เอาส่ำนี้ละพี่น้อง บัดนี้ บรรทุกไปส่งลานมันก่อน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพี่น้อง ค่ำละ ยายเกตุก็กลับบ้านก่อนละบัดนี้ เอามันไปส่งลานก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปขุดมันวันที่ 28 มกราคม ปี 64 ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจพี่น้อง สวัสดีครับ ไปก่อนพี่น้อง